สวัสดีครับพี่น้องทุกท่านนะครับที่ติดตามนะครับ ช่อง Mod-x Blessing นะครับในวันนี้นะครับผมก็จะมาแบ่งปัน หัวข้อพระคัมภีร์หนุนใจนะครับให้กับ เพื่อนๆแล้วก็พี่น้องที่รักทุกท่านนะครับที่อยู่ในช่องเนี่ยที่ติดตามผมอยู่นะครับ ก็ยังไง ในหัวข้อวันนี้นะครับเดี๋ยวผมจะมาแบ่งปันข้อพระคัมภีร์ข้อหนึ่งนะครับ ที่เป็นคำถามเลยก็คือคำถามของ คำว่าแอกนะครับแอกของพระเยซูที่พูดไว้ในพระคัมภีร์หมายความว่าอย่างไร ไอ้ตรงนี้นะครับก็เป็นข้อสงสัยสำหรับพี่น้องทั่วไปนะครับที่อ่านพระคัมภีร์หรือว่า ตัวผมเองก็เคยสงสัยอยู่เหมือนกันในช่วงที่ว่ามาเป็นคริสเตียนใหม่ๆ พี่น้องก็อาจจะอยากจะรู้คำตอบใช่ไหมครับถ้าเราไปอ่านในพระธรรมมัทธิวข้อที่ บทที่11ข้อที่28ถึง ข้อที่30 พระเยซูคริสต์นะครับได้พูดถึงเรื่องแอก เอาไว้นะครับว่าแอกมีความหมายยังไง นะครับเดี๋ยวเราจะมาไขข้อข้องใจแล้วก็ความหมายของคำว่าแอกที่พระเยซู ทรงตรัสไว้ในข้อพระคัมภีร์ ข้อนี้ด้วยกันนะครับแล้วก็อยากให้พี่น้องทุกท่านนะครับที่ติดตามช่องนะครับ กดไลค์กดแชร์นะครับกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วย เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆผมก็อยากให้ทุกท่านได้ติดตามผมไปเรื่อยๆนี่แหละครับแล้วก็แน่นอนครับถ้าพี่น้องอยากจะ สนับสนุนผมนะครับก็ ขอให้พี่น้องก็ติดตามผมไปเรื่อยๆนี่แหละครับเพราะว่าถ้าเกิดว่า ช่องผ่าน เขาเรียกว่า Creator ผ่านเมื่อไหร่เราก็สามารถจะสนับสนุนผมได้ทาง Super Thanks นี่แหละครับแต่ว่าตอนนี้ยังไม่ผ่านเกณฑ์นะครับจะยังไงก็ฝากพี่น้อง ช่วยกันดูเยอะๆนะครับ ผมมาเข้าเรื่องเลยละกันนะครับพี่น้อง แอกของพระเยซูที่พูดไว้ในพระคัมภีร์หมายถึงอะไรนะครับผมก็จะมี อยู่ประมาณ คำถามนะครับมีอยู่ประมาณ5อย่างนะครับให้พี่น้องได้ลองมาฟังผมอธิบาย ดูนะครับก็ยังไงก็พี่น้องก็ฝากติดตามไปทีละขั้นละขั้นละขั้นได้แล้วก็ถ้าพี่น้อง ที่ดูอยู่นะครับถ้าดูไม่ทันข้างล่างนะครับข้างล่างก็จะมีเขียนอธิบายไว้อยู่5หัวข้อนะครับ ก็ยังไงหัวข้อแรกนะครับเดี๋ยวผมจะ อธิบายเป็นคลิปต่อไปนะครับ ก็หัวข้อแรกนะครับพี่น้องที่รักคำว่าแอกเนี่ย พระเยซูก็ตรัสไว้เป็นเหมือนการเปรียบเทียบนะครับหรือที่เรียกสั้นๆว่าคำอุปมานั่นแหละ คำว่าแอกนะครับก็คือในสมัยก่อนนะครับ วัฒนธรรมของคนสมัยก่อน ของชาวยิวนะครับคำว่าแอก ก็มีเอาไว้ทำอะไรครับก็คือเอาไว้สำหรับ ไว้บนบ่านะครับ แล้วก็ยังไงต่อ แล้วก็มีการลากจูง ซึ่ง เขามักจะเอาไว้ใช้กับพวกอูฐหรือว่าพวกลาพวกล่ออะไรพวกเนี้ย เอาไว้สำหรับในการแบบจูงแล้วก็สำหรับการจูงนะครับก็คือเหมือนมีรถม้ารถเข็นรถเกวียนอะไรอย่างเงี้ยจูงไป แน่นอนสัตว์เหล่านั้นนะครับที่ถูกใช้งานแอกพวกเนี้ย เวลาลากมันก็ไม่ใช่น้ำหนักน้อยๆนะครับเป็นน้ำหนักที่เยอะมาก พระเจ้าเปรียบเทียบพระเยซูเล่าคำอุปมาคำว่าแอกเนี่ยเปรียบเทียบให้กับใคร เปรียบเทียบให้กับสาวก ในสมัยนั้นนะครับเขาจะได้เข้าใจง่ายๆว่าคำว่าแอกคืออะไร ถ้ามองผิวเผินมองธรรมดาแอกก็คือภาระชนิดหนึ่ง ซึ่งเราจะต้องลากมันไปแบกมันไปอะไรอย่างเงี้ยอันนี้เป็นความหมายเปรียบเทียบที่พระเยซูพูดไว้ในพระคัมภีร์ เพื่อเอาไว้สอนใครครับสอนพวกสาวกของพระองค์นี่แหละครับ อันนี้ก็อาจจะเป็นความหมายที่มาเริ่มต้น ที่พระเยซูคริสต์ได้พูดเอาไว้ในพระคัมภีร์นะครับซึ่งเป็นยังไง เป็นการเล่าอุปมาที่จะเหมาะกับสังคมแล้วก็วัฒนธรรม ของชาวยิวสมัยนั้นนะครับอันนั้น แอกสำหรับคนไทยนะครับมันก็คือเอาไว้แอกแบก แอกให้กับวัวควายลากเกวียนเหมือนสมัยก่อนนี่แหละ นะครับฉะนั้นถ้าเราดูบริบท เราดูวัฒนธรรมเราดูพื้นเพก็คือว่า พระเยซูก็เป็นคนธรรมดานะครับหมายความว่าพระองค์ใช้ชีวิตอยู่ท่ามกลางคนธรรมดาและพระองค์ก็เวลาจะสอนใครนะครับพระองค์ก็สอนเป็นคำอุปมา ให้อะไรให้ พวกสาวกหรือว่าทุกคนเนี่ยสามารถเข้าใจ ได้ง่ายๆนะครับเห็นความ ฉลาดของพระเยซูไหมครับฉะนั้นสำหรับแอกของพระเยซูที่พูดไว้ในพระคัมภีร์เนี่ย ก็อาจจะหมายถึงภาระ อะไรสักอย่างนี่แหละที่ผมกำลังจะพูด ในคลิปต่อไปว่า แอกของพระเยซูความหมายของแอกเนี่ยที่พระเยซูกำลังพูดแล้วก็สอนสาวกเนี่ย คืออะไรอันนี้ผม พูดถึงเรื่องที่มาของคำว่าแอกก่อนเพื่อพี่น้องจะได้เข้าใจนะครับโอเคเดี๋ยวเรา จะมาเข้าใจความหมาย ในหัวข้อต่อไปหัวข้อที่2นะครับให้พี่น้องได้เห็นว่า ความหมายในเชิงลึกของคำว่าแอกที่อยู่ในพระธรรมมัทธิวบทที่11เนี่ยมันเป็นยังไงนะครับเดี๋ยวยังไงเราก็ ชมคลิปต่อไปคลิปที่2ได้เลยนะครับ หัวข้อแรกได้ผ่านไปละคำว่าแอก พี่น้องที่ได้ฟังนะอาจจะเข้าใจนะครับว่า คำว่าแอกก็คือแอกก็คือไอ้ที่วางบนบ่าของสัตว์นะครับจะเอาไว้ให้สัตว์ลากจูง นั่นแหละครับ อันนี้ความหมายต่อมานะครับ แอกที่พระเยซูทรงพูดถึงก็คืออะไรแอกที่พระเยซูทรงพูดถึงก็คือ แอกของมนุษย์ก็คือการรับภาระทุกอย่างนะครับในโลกนี้ของมนุษย์ไม่ว่าจะเป็นอะไรเขาต้องเกิดมานะครับเขาจะต้องยังไงหนึ่งต้องทำงาน ต้องมีภาระต้องดูแลครอบครัว อาจจะมี ภาระอะไรหลายๆอย่างในชีวิตเขาซึ่งแอกพวกนี้มันจะตามติดมาสำหรับชีวิตมนุษย์นะครับอันนั้นมีกันทุกคน อันนั้นหลายคนที่มาหาพระเจ้านะครับก็รู้สึกว่าเขารู้สึกว่าเหนื่อยเหลือเกินพี่น้องเพราะว่าอะไรเขารับภาระหลายอย่างไม่ว่าจะเป็นภาระทางด้านการงานภาระทางด้านอะไร ชีวิตความรักอะไรพวกนี้ครับซึ่งแอกเหล่านี้ ในตอนแรกๆนะครับเขาก็จะ พอเริ่มที่ว่าอาจจะเริ่มเป็นหนุ่มเป็นสาวเป็นวัยรุ่นแอกนี่มันน่าตื่นเต้นนะครับ แต่พอนานๆไปมีลูกมีเมียต้องเลี้ยงดูลูกเมียต้องทำงานต้องรับภาระอะไรหลายอย่างเห็นไหม เราก็จะเริ่มเหนื่อยแล้วก็เริ่มว่าโอ้ยมันเป็นภาระที่เราจะต้องรับผิดชอบตลอดชีวิตจนตาย อันนี้ก็เปรียบเสมือนอะไรแอกนี่ก็เหมือนการลงทุนนะครับ ที่จะอยู่ในโลกนี้ถ้าเราจะอยู่ในโลกนี้นะครับเราต้องรับผิดชอบอะไรหลายอย่างในชีวิตมนุษย์มันวุ่นวาย มันต้องอะไรสับสนวุ่นวายต้อง รับผิดชอบในสิ่งที่ตัวเองต้อง ทำและทั้งตั้งใจและก็ไม่ได้ตั้งใจ แอกชีวิตนี้ผมขอเรียกมันว่าการลงทุนและกันชีวิตมนุษย์ถูกสร้างมาเพื่อลงทุนพี่น้องเพื่อลงทุนลงทุนกับอะไรล่ะอะไรที่มีค่าที่สุดในชีวิตล่ะ พระเยซูกำลังหมายถึงสิ่งเหล่านี้แหละที่เป็นจุดเริ่มต้นของคำว่าแอก ฉะนั้นชีวิตมนุษย์ทุกคนนะครับ พระเยซูเคยพูดเอาไว้ในพระคัมภีร์นะครับก็คือ จงแสวงหาพระองค์อย่ากระวนกระวายใช่ไหมจงแสวงหาพระองค์ความชอบธรรมแล้วพระองค์จะให้ยังไง ให้ภาระเบาลงถ้าแสวงหาพระองค์นะครับ ท่านั้นก็คือว่าสิ่งเหล่านี้ทำให้อะไรทำให้ชีวิตมนุษย์ ต้องการที่จะรู้ความหมายของชีวิตว่าเขาเกิดมาเพื่ออะไรต้องทำอะไรต้องลงทุนอะไร ถึงจะคุ้มค่ากับการที่เขามีชีวิตอยู่เนี่ย ฉะนั้นแอกสิ่งเหล่านี้คือภาระของมนุษย์ที่ ทุกคนนะครับจะต้องแสวงหาพระเจ้ารู้จักความหมายของมันแล้วก็ต้องลงทุนด้วยนะครับ ฉะนั้นหลายคนนะครับก็ อาจจะหลายคนนะครับที่มีภาระหนักเขาก็อยากจะรู้ความหมายชีวิต เขาก็อยากจะลงทุนเพื่ออะไรเขาจะรู้ว่าเขาตายแล้วไปไหนเข้าสวรรค์แล้วลงนรก ฉะนั้นหลายคนได้ค้นพบพระเยซูเมื่อเจอพระองค์นะครับแอกของเขาก็รู้สึกว่าเหมือนถูกรับช่วงต่อแล้วก็พระเยซูก็แบกแอกนี้แทนเขา อะไรประมาณนี้แหละครับฉะนั้น แอกที่ในหัวข้อที่2เนี่ยเป็นแอกที่ มนุษย์ทุกคนต้องเจอนะครับรวมถึงผมด้วยนะครับผมก็เคยมีประสบการณ์เนาะ คือชีวิตมนุษย์ทุกคนต้องทำอะไรหลายอย่างในชีวิตจะต้องยังไงหนึ่งต้องเรียนหนังสือ สองความรับผิดชอบนะสองก็ต้องอะไร เรียนหนังสือก็ต้องทำงานทำงานแล้วมีชีวิตยังไงต่ออีก ก็คือก็ต้องมีครอบครัวใช่ไหมหลังจากมีครอบครัวแล้วเป็นยังไงก็ต้องมีลูกก็ต้องแบกไปเรื่อยๆแบกไปเรื่อยๆแบกไปเรื่อยๆ จนอะไร จนชีวิตเขาคือจุดจบของเขาก็คือก็ต้องตาย นะครับท่านั้น ผมอยากจะเชิญชวนพี่น้องนะครับแอกนี้นะครับถ้าพี่น้องคนไหนนะที่ อยากจะหายเหนื่อยและเป็นสุขนะอยากจะไม่อยากจะแบกต่อไป อยากจะมาหาพระเจ้านะครับก็สามารถที่จะ แสวงหาพระเจ้าไปที่คริสตจักรของท่านที่ใกล้ๆที่สุดนะครับ ท่านั้นก็เชิญชวนสำหรับพี่น้องที่ดูคลิปนี้นะครับถ้าท่านกำลังแบกภาระหนักอยู่ แบกปัญหาชีวิตอยู่ซึ่งผมว่า ทุกเรื่องนะครับเช่นการเรียนความรักการทำงานครอบครัวทุกท่านมีปัญหาแน่นอนท่านั้น ภาระเหล่านี้นะครับจะหายเหนื่อยก็ต่อเมื่อท่านมาแสวงหาพระเจ้าและลงทุนกับพระเจ้าอย่างถูกต้องและท่านจะหายเหนื่อยและเป็นสุขแน่นอนนะครับ แล้วก็อย่างหนึ่งนะครับก็แอกสิ่งเหล่านี้ท่านจะต้องลงทุนให้ถูกต้องด้วย แสวงหาความจริงแสวงหาชีวิตที่แท้จริงนะครับที่เป็นความจริงที่อยู่ในพระคัมภีร์ซึ่งถ้าท่านได้สัมผัส แล้วก็ได้ฟังพระคำของพระองค์แล้วก็ไปคริสตจักรของท่านผมเชื่อว่าพระเจ้าจะเป็นผู้ให้คำตอบท่านเองนะครับ โอเคสำหรับแอกนี้ผมก็ พูดไปเป็นหัวข้อที่2แล้วนะครับหัวข้อที่3เดี๋ยวจะ พูดในคลิปต่อไปว่าเป็นแอกอะไรนะครับผม แอกในหัวข้อที่3นี่ก็เป็นเรื่องที่สำคัญมากครับเมื่อเรารู้จักพระเจ้าแล้ว เรารับภาระหนักเราจะต้องลงทุนในโลกนี้ใช่ไหมพี่น้อง นั่นแอก ในหัวข้อที่3นี่เป็นแอกที่เราจะต้องรู้จักกันทุกคน แอกที่พระเยซูคริสต์ว่าก็คืออะไรครับแอกที่3ก็คือความบาปของมนุษย์ นี่แหละครับ หรือว่าภาษาอังกฤษเขาเรียกว่าซินความบาปหรือถ้าภาษาไทย โบราณเขาจะเรียกความบาปว่าเวรกรรมประมาณนี้ ชีวิตมนุษย์นะครับจะต้องเกิดมาพบเจอสิ่งเหล่านี้แน่นอนบาปเวรกรรมจะต้องพบเจอนะครับเพราะว่าอะไรมันเป็นสิ่งที่อะไรพระคัมภีร์ได้กล่าวถึงเรื่องของ แอกของนี้เป็นภาระหนักที่แน่นอนนะครับไม่มีใครสามารถที่จะลบล้างความบาปหรือว่าแบกความบาปแทนไว้ได้ฉะนั้นชีวิตมนุษย์เกิดมาในโลกนี้ เขาจะต้องรับผิดชอบนะครับทั้งดีทั้งชั่วต้องถูกพิพากษาฉะนั้น สิ่งหนึ่งที่มนุษย์พยายามมากๆนะครับคืออยากจะเอา แอกเหล่านี้ออกไปจากชีวิตโดยการอะไรทำดี โดยการทำความดีรักษาศีล เราเป็นคนดีอยู่ในโลกนี้พยายามนะครับ หาศาสนาหลายศาสนาเข้ามาเลยเข้ามาเพื่อเอาแอกความบาปที่ตัวเองมีเนี่ยออกไปซึ่ง ในหลายๆศาสนานะครับก็ ทำได้แต่ว่าก็เป็น ชั่วคราวไม่ได้สามารถเอาออกไปได้อย่างถาวรใช่ไหม ฉะนั้นแอกเหล่านี้นะครับไม่มีใครแบกได้เลยความจริงแล้วมนุษย์ยิ่งแบกก็ยิ่งหนักนะครับ ฉะนั้นแอกเหล่านี้พระเยซูเชิญชวนนะครับว่า ถ้าแอกของมนุษย์นะครับถ้ามันหนักนะก็สามารถที่จะให้พระเยซูเข้ามาในชีวิต แล้วก็รับ ความบาป ตายไม้กางเขนนะครับสิ้นพระชนม์ไม้กางเขนแล้วก็ยังไง ถ้าท่านยอมรับว่าพระองค์เป็นพระเจ้านะครับเป็นพระบุตรของพระเจ้ายอมรับว่าตัวเองมีบาป นะครับอยากให้พระองค์แบก อย่างเงี้ยแล้วก็ยอมรับว่าพระองค์เป็นพระเจ้าเป็นพระบุตรของพระเจ้าด้วยพระเยซูเชิญชวนทุกคนนะครับ พระองค์สามารถที่จะลบล้างความบาปชำระเราบนที่กางเขนได้เลย ถ้าเรามีความเชื่อนะครับสำหรับแอกนี้นะครับเป็นเรื่องที่เรารู้ดีกันอยู่ละแอกก็คือความบาปของมนุษย์ที่แบกเอาไว้นะครับ บางคนนะครับโอ้โหมันก็มีบางคนนะครับที่สนุกกับการทำบาปไม่รู้สึกหนักก็มีนะครับแต่บางคน ทำบาปทำเวรทำกรรมทำชั่วบางคนก็มีสนุกนะครับแต่บางคนนะครับ ทำบาปทำความชั่วเหนื่อยก็มีนะครับเพราะอะไรโอ้โห แน่นอน การทำบาป การทำสิ่งที่ไม่ดีมันก็มีเหนื่อยมีเบื่อมีล้าบางฉะนั้น ใครสามารถที่จะแบก บาปตรงนี้ได้ก็มีแต่พระเยซูคริสต์นะครับที่สามารถที่ช่วยให้เราพ้นจากความบาปเอาแอก ของเราแอกของความบาปเนี่ยเอาออกไปได้นะครับฉะนั้นถ้าเกิดว่าท่านเปิดใจนะครับ ยอมรับพระเยซูคริสต์เป็นพระผู้ช่วยรอดของท่านบาปเหล่านั้นก็จะเบาลงหรืออาจจะถูกลบล้างไป ตลอดชีวิตของท่านนะครับ โอเคสำหรับ แอกนี้นะครับแอกที่พระเยซูพูดถึงในหัวข้อนี้คือความบาปนั่นเองนะครับ เพราะฉะนั้นก็เป็นหัวข้อที่เข้าใจง่ายเนาะก็ขอพี่น้องนะครับที่จะดูในคลิปต่อไป ในหัวข้อที่4นะครับผม โอเคครับในหัวข้อที่4นะครับ แอกที่พระเยซูพูดถึงใช่ไหมครับอีกแอกนึงก็คืออะไรก็คือแอกที่เป็นอะไรครับ เป็นไม้กางเขนนี่แหละ การที่เราจะมีแอกนี้นะครับต้องเป็นยังไงต้องเป็นแบบประมาณว่าแบกกางเขนนะครับ แล้วก็ติดตามพระองค์ไปพี่น้องเคยอ่านพระคัมภีร์เนาะว่า เราต้องยังไงต้องแบกกางเขนติดตามพระองค์ไปและจะไม่หันหลังกลับเลย แอกนี่ก็คืออะไรก็คือการยอมแบบ ตายต่อตัวเก่าของเราก็คือความบาปของเราเนาะ แล้วก็อะไร ต่อไปนี้นะครับเราก็จะมาแบกแอกอีกประเภทหนึ่งก็คือแบกกางเขนติดตามพระองค์ นั่นคืออะไรนั่นคือการยอมตายจาก ตัวตนเก่าของเราเพื่อจะสวมสภาพใหม่ที่พระเจ้าจะสร้างเราขึ้นใหม่ ดังนั้นการที่เราจะอะไรเราจะสวมสภาพใหม่ได้เราก็ต้องยอมจะทิ้ง ตัวตนเก่าของเราที่เราเคยชินกับการทำบาปใช่ไหมพี่น้อง อันนั้นเป็นสิ่งที่ผมคิดว่าในช่วงแรกๆนะพี่น้องเป็นคริสเตียนอาจจะไม่เข้าใจเรื่องนี้ นะครับมันอาจจะยากแต่ ถ้าท่านนะครับตั้งใจจริงแล้วก็อธิษฐานคุกเข่า แล้วก็ขอกำลังจากพระเจ้าที่จะต่อสู้มัน ท่านสามารถที่จะสามารถ แบกแอกนี้ได้ก็คือการแบกกางเขนเดินตามพระองค์ไปใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นผมขอให้กำลังใจพี่น้องนะครับว่า ถ้าพี่น้องนะครับอยากที่จะแบกกางเขนนะครับก็ สำหรับความหมายนี้ก็คือ การยอมทิ้งตัวตนเดิมของเราเนาะใช่ไหม ตัวตนเดิมที่เราเคยชินกับการทำบาปเคยชินกับการอะไร ทำผิดใช่ไหม เปลี่ยนสภาพใหม่เปลี่ยนแปลงตัวเองนะครับจากหน้ามือเป็นหลังมือใช่ไหม แล้วก็อะไรสวมสภาพใหม่ แบบพระเยซูคริสต์ใช้ชีวิตที่บริสุทธิ์เหมือนพระเยซูคริสต์นะครับเลียนแบบพระเยซูคริสต์ ผมว่าการแบกแอกเนี่ยแอกที่คล้ายๆกับเป็นกางเขนของพระเยซูเปรียบเทียบเป็นเหมือนกับ คำอุปมานี่แหละเป็นเปรียบเทียบกันใช่ไหมล่ะ ก็คือการที่เราจะต้องสวมสภาพใหม่ นะครับแล้วก็ติดตามพระเยซูนั้นต้องใช้เวลานะครับแล้วก็ไม่ง่ายเลยสำหรับผมผมก็เคยมีประสบการณ์เรื่องนี้ นะครับก็มันไม่ใช่เรื่องง่ายๆนะครับมันต้องใช้เวลา หลายปีบางคนก็ใช้เวลาทั้งชีวิตนะครับ บางคนก็ใช้เวลาประมาณ10ปี10ปีกว่าที่เขาจะควบคุมตัวเองได้กว่าที่เขาจะยอมพระเจ้าได้ อันนั้นทุกคนมีเรื่องนี้แน่นอนท่านต้องต่อสู้กับตัวเองต้องแบกกางเขนติดตามพระองค์และ มีหัวใจเหมือนพระเยซูคริสต์นะครับแล้วก็เปลี่ยนแปลงท่าทีชีวิตใหม่อุปนิสัยใหม่ เลียนแบบพระเยซูคริสต์ให้มากที่สุดนะครับแน่นอน ก็ขอชื่นชมสำหรับพี่น้องหลายคนที่สามารถทำได้ ควบคุมตัวเองได้แบกกางเขนเดินตามพระคริสต์ไปยอมจำนนกับพระเจ้า ซึ่งถ้าเกิดว่าท่านทำจนเป็นนิสัยได้สันติสุขจะมาครอบครองในจิตใจท่านแน่นอนนะครับ โอเคก็เป็น คลิปนี้นะครับก็เป็นสั้นๆนะครับหวังว่าทุกท่านจะเข้าใจนะครับ สำหรับความหมายของการ แบกแอกนะครับแบกกางเขนนี่แหละครับก็เดี๋ยวเราจะมา พูดถึงหัวข้อต่อไปในหัวข้อที่5นะครับผมเป็นหัวข้อสุดท้ายละโอเคครับ โอเคครับก็เป็นหัวข้อสุดท้ายแล้วนะครับหัวข้อที่5นะครับ แอกของพระเยซูคริสต์นะครับที่พระองค์พูดไว้ในพระคัมภีร์มีความหมายว่ายังไงนะครับ สำหรับแอกสุดท้ายนี่นะครับก็เป็นการแลกกันระหว่างแอกของเราแน่นอนแอกของเราคืออะไรพี่น้องคือความบาปตัวตนเก่าของเราเราจะแลกกับพระเยซู พระองค์บอกว่า แอกของพระองค์ก็เป็นไงเบา นะครับ การแลกแอกระหว่างแอกของเราก็คือความบาปภาระต่างๆของเราที่เราเหน็ดเหนื่อยและมาหาพระองค์ใช่ไหมครับอันนั้นพี่น้องพระคัมภีร์พูดไว้ชัดเจนนะครับว่ายังไง พระเยซูอยากเชิญชวนทุกท่านนะครับมาแลกแอก ของพระองค์ด้วยกันนะครับสำหรับแอกของมนุษย์นะครับเป็นภาระที่หนักแน่นอนผมพูดไปแล้วว่ามนุษย์มีอะไรหลายอย่างมนุษย์ชีวิตมนุษย์นะครับจะต้องลงทุนอะไรหลายๆอย่าง เพื่อที่เขาจะมีความสุขที่อยู่ในโลกนี้ได้ ใช่ไหมจะต้องอะไรเริ่มต้นเกิดมาเขาก็ต้องอะไรเขาต้องเรียน เกิดมาก็ต้องทำอะไรก็ต้องแบบพอจบมหาลัยเสร็จก็ต้องทำงานทำงานก็ต้องมีครอบครัวแล้วก็ไงสุดท้ายชีวิตมนุษย์ก็จะไปไหนสุดท้ายเขาก็ต้อง ตายลงแล้วก็ไปเจอการพิพากษา แล้วก็ต้องมารับผิดชอบอะไรอีกความบาปของเขาอีก ฉะนั้นพระเยซูได้เชิญชวนเรานะครับมาแลกแอกด้วยกันแอกของพระเยซูนะครับในพระคัมภีร์พูดเอาไว้ ชัดเจนก็คือการเรียนรู้จากพระองค์ เพราะพระองค์เป็นยังไงครับถ่อมสุภาพนะแล้วก็เรียนจากพระองค์ใช่ไหม ถ้าให้ผมสรุปง่ายๆก็คือแอกของพระเยซูหมายถึงอะไรครับ หมายถึงการเชื่อฟังพระองค์เปลี่ยนแปลงชีวิตใหม่ยอมจำนนกับพระองค์ แล้วก็รักษาพระบัญญัติ คำสอนของพระองค์ตลอดชีวิตของเราเพราะอะไรเพราะว่าแอกของพระองค์นั้นเบา แล้วก็ไม่หนักจนเกินไป เราก็แค่ต้องทำอะไรครับเราก็ต้องต่อสู้กับมันเพราะว่าอะไรเราไม่เคยชินกับการที่เราจะต้อง กลับมาหาพระเจ้าเราต้องมาเชื่อฟังพระเจ้าเราต้องมาทำความเข้าใจต้องมายอมจำนนกับพระเจ้าซึ่งต่อสู้กับอะไรจิตวิญญาณดั้งเดิมของเรา เป็นยังไงพี่น้องมันเหนื่อยนะครับแต่ พระองค์บอกว่า สิ่งเหล่านี้ในอนาคตมันจะเบาลงนะครับแล้วก็ไม่เป็นภาระหนักสำหรับเราเลยสำหรับทุกคนนะครับที่ อยากจะเปลี่ยนแปลงแล้วก็อยากจะแบกแอกของพระเยซูแอกของพระเยซูที่พระองค์พูดถึง ครับก็คืออะไรการเชื่อฟังพระเจ้านั่นแหละการยอมจำนนการรักษาพระบัญญัติของพระองค์อย่างเสมอต้นเสมอปลาย ตอนแรกเราไม่ชินหรอกครับการที่จะเชื่อฟังพระเจ้า เผลอพลั้งพูดโกหกเผลอพลั้งทำบาปโดยที่เราไม่ได้ตั้งใจแต่พระเจ้าเข้าใจนะครับ อันนั้นพี่น้องอย่าท้อใจผมเชื่อว่าพระเจ้านั้นทรงมีวิธีแล้วก็ให้กำลังกับท่านได้อธิษฐานครับอธิษฐาน ผมขอให้กำลังใจทุกท่านนะครับสำหรับ แอกนี้เรามาแลกแอกกับพระเยซูกันเรามาแลกแอกกับพระเยซูกันนะครับอย่าท้อใจ เมื่อถึงเวลาที่ท่านนะครับควบคุมตัวเองได้ แอกนี้มันจะเป็นยังไงมันจะไม่ได้เป็นการทรมานตัวเองอีกจะเป็นการที่แบบมีแต่สันติสุข นะครับมีแต่ความสุข นะครับในพระคัมภีร์พูดไว้เยอะแยะนะครับโดยเฉพาะ สดุดี119นะครับโอ้ บทที่ข้อที่1ถึง8พูดถึงเรื่องความสุขของคนที่รักษาพระบัญญัติของพระองค์นะครับเขาจะไม่ได้มองเป็นภาระอีกต่อไปถ้าเราไปอ่านใน1ยอห์นบทที่5ข้อที่2ถึง3ก็พูดถึงอะไรการที่เราเชื่อฟังพระเจ้าแล้วอะไรรัก พระบัญญัติ รักษาพระบัญญัติพระองค์แล้วก็รักพระคำพระองค์ ยินดีไงยินดีที่จะเรียนจากพระองค์หลังจากที่เขาใช้เวลานานๆไปเขาจะมองอะไร การเชื่อฟังพระเจ้าเป็นเรื่องอะไรเป็นเรื่องง่ายเป็นเรื่องที่ มีสันติสุขเต็มใจนะครับฉะนั้นถ้าพี่น้องคนไหนนะครับที่อยากจะเรียนรู้จากพระองค์และอยากจะแลกเอาแอกของตัวเองแลกให้กับพระองค์ก็คือความบาป แล้วก็ให้เอาแอกของพระเยซูเนี่ยเอามาให้เขาทำเอามาให้เขาแบกแทนแน่นอนครับเพราะว่าเป็นสิ่งที่เบาแน่นอนนะครับ อันนั้นชีวิตประจำวันของพี่น้องทุกวันนี้นะครับท่านกำลังทำอะไรอยู่นะครับท่านกำลัง แบกแอกของพระเยซูอยู่ไหม พื้นฐานของการที่เรา มีชีวิตอยู่ในพระเจ้าแบกแอกพระเยซูก็คือง่ายๆครับ1อ่านพระคัมภีร์2อย่าขาดการประชุม3อย่าขาดการอธิษฐาน4ร่วมสามัคคีธรรมกับพี่น้องอ่านพระคัมภีร์อธิษฐานหนุนใจซึ่งกันและกัน แล้วก็แน่นอนนะครับ5ก็คือการร่วมกิจกรรม กับพี่น้อง ในทุกๆกิจกรรมการรับใช้ร่วมกันใช่ไหมครับแต่สิ่งสำคัญเลยก็คือแอกของพระเยซูก็ไม่ได้เป็นภาระหนักจนเกินไปถ้าเราอยู่ในคริสตจักรสังคมเนาะเรามี5สิ่งเหล่านี้ นะครับ พี่น้องจะพบกับสันติสุขอย่างแน่นอนก็คือหนึ่ง ก็คือ การเชื่อฟังพระเจ้าแล้วก็อะไรอธิษฐานอ่านพระคัมภีร์ร่วมสามัคคีธรรมกับพี่น้องแล้วก็อะไรอีกอย่าขาดการประชุมนะครับแล้วก็ไปไหนต่อก็คือร่วมกิจกรรมรับใช้กับพี่น้องนะครับ ท่านก็จะพบสันติสุขและรู้สึกว่าโอ้ยเรา อยู่ในโลกนี้มันไม่ได้หนักหนาอะไรเลยการเชื่อฟังพระเจ้ามันไม่ได้หนักหนาอะไรสำหรับเราเลยนะครับ การทำทุกสิ่งทุกอย่าง ตามที่พระเจ้าสอนก็เป็นสิ่งที่อะไร พระเจ้าอยาก จะให้เราทำเรียกร้องอยากจะให้เราทำอยู่แล้วนะครับฉะนั้นขอพระองค์ทรงเมตตาพี่น้องนะขอให้พี่น้องนะครับกลับใจใหม่แล้วก็หันมาใช้ชีวิตดำเนินชีวิตแล้วก็ขอแอกจากพระองค์ให้กับเราเพราะว่าอะไรมันเบามันไม่ได้หนักอะไรขนาดนั้น หลายท่านนะครับที่เป็นคริสเตียนนานๆแล้วก็ยังอยู่ใน 4-5 หัวข้อเนี่ยผมเชื่อนะครับท่านมีสันติสุขอย่างแน่นอนก็เหมือนอย่างผมก็เหมือนกันผมก็ไม่ได้รู้สึกว่ามันเป็นภาระที่หนัก อะไรเลยนะครับ ก็ โอเคครับสำหรับอันนี้เป็นหัวข้อสุดท้ายแล้ว ยังไงซะนะครับก็ผมขอฝากไว้ให้ท่าน เรียนจากพระองค์แล้วก็แบกแอกของพระองค์นะครับ ส่วน แบกแอกของเรานะครับ ใช่ไหมแอกของเรา พระเจ้าทรงรู้แล้วว่าเราต้องการอะไร เราอย่ากระวนกระวายเราฝากแอกทุกอย่างภาระ ทุกอย่างที่เรามีให้กับพระองค์แลกกัน นะครับแล้วก็อะไรทำตามที่พระองค์สอนคือแอกของพระองค์เบาแน่นอนครับผมเชื่อถ้าท่านมีความตั้งใจที่จะเรียนรู้ แอกของพระเยซูแน่นอนครับท่านจะรู้สึกว่ามันเบาอย่างที่ผมเคยสัมผัสมา 13-14 ปีนี้ผมก็ขอเป็น พยานนะครับอีกคนหนึ่งว่าแอกของพระเยซูไม่ได้หนักเลยแถมยิ่งใช้ชีวิตชีวิตยิ่งเปลี่ยนก็ยิ่งมีสันติสุขนะครับขอฝากไว้สำหรับพี่น้องในคลิปนี้ด้วยยังไงซะก็ขอพระเจ้าอวยพรสำหรับ คลิปนี้นะครับคลิปที่ พระเยซูนะครับได้พูดถึงเรื่องแอกว่ามีความหมายยังไงผมก็ขอจบคลิปนี้ เพียงเท่านี้นะครับก็สวัสดีพี่น้องทุกท่านครับ